สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าเปิ้ล Story วันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมที่ธนาคารออมสินค่ะ วันนี้ป้าเปิ้ลก็มีกิจกรรมที่ธนาคารออมสินใกล้บ้านนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันออมนะคะของออมสินเขาครบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีนะคะ ก็เลยมีการมอบกระปุกให้สำหรับท่านที่มาฝากเงินนะคะ หรือว่าเปิดบัญชีค่ะ ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทนะคะ เราก็จะได้รับกระปุกสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ที่บ้านป้าเปิ้ลนะคะ ยังมีคอลเลกชันอยู่อีกมากมายนะคะ แต่วันนี้มาดูกระปุกใบล่าสุดนี้เลยนะคะ ที่ธนาคารออมสินมอบให้เราค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ ป้าเปิ้ลก็มาออมนะคะ ห้าร้อย บาท กับเพื่อนๆตรงนี้อีกหลายท่านมากเลยค่ะ เพียงแต่ว่าปีนี้นะคะ คนก็ไม่มากเหมือนที่ผ่านๆมานะคะ แต่อย่างไรธนาคารออมสินก็ยังมีคอลเลคชันกระปุกมาให้เราเก็บกันนะคะ ห้าร้อย บาทหรือว่าเปิดบัญชีนะคะ ก็สามารถรับกระปุกคอลเลคชันสวยๆน่ารักอันนี้ เป็นคอลเลคชันของเราหรือว่าเอาไปหยอดกระปุกได้เลยค่ะ ป้าเปิ้ลวันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะ ตื่นแต่เช้ามาเข้าคิวค่ะ นี่นะคะก็คนก็มารอนะคะ ฝากเงินแล้วเดี๋ยวเขาก็จะได้รับกระปุกกันค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะรับไปแล้วเห็นไหมคะ กระปุกคอลเลกชันใหม่ล่าสุดค่ะ ใครไม่ได้ไปเมื่อวันที่ สามสิบ ก็น่าเสียดายนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งป้าเปิ้ล Story และพบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ